สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเจนมีคลิปวิดีโอ life hack กันเพื่อนได้ดูกันเป็น life hack เวอร์ชัน fashion นั่นเองค่ะ ใครมีปัญหาที่เกาะอกเนี่ยชอบหลุดร่วงนะคะ หรือว่าซื้อรองเท้าส้นสูงมาแล้วมันกัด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 หรือว่าซิปกางเกงเนี่ยชอบหลุดแล้วไม่เห็นกางเกงในของเราอายอายนะคะ วันนี้เนี่ยเจนมีวิธีแก้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นแฟนคลิปวิดีโอ life hack แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเจนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปดูกันเลยสาวๆใครเป็นบ้างเอ่ยนะคะ เวลาที่เราแบบใส่กำไลข้อมือเนี่ยใส่แล้วแบบโอ้ยยากเหลือเกินต้องมาโอ้ยมือหลุดหลุดไหลเรื่องโอ้โหลื่นไปหมดเลยนะคะ จะใส่กำไลข้อมือคนเดียวเนี่ยมันยากอะไรขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเจนมีวิธีช่วยค่ะ สิ่งที่จะทำนะคะคือการเอาพินที่หนีบกระดาษนะคะ มาคล้องที่โซ่กำไลข้อมือแบบนี้ค่ะ จากนั้นเจนก็จะจับพินไว้ที่มือแบบนี้เลย แล้วก็พันรอบนะคะ และทีนี้เนี่ยโซ่ก็จะไม่ไหลลื่นไปไหนแล้วก็จะติดง่ายมากเลย นี่ก็คงเป็นปัญหาอีกหลายๆคนนะคะ สายเนี่ยชอบหลุดออกมาตลอดเลย แล้วจะใช้วิธีการค่อยๆมานั่งเลาะมานั่งสอดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเจนมีวิธีช่วยค่ะ เจนก็จะเอาสายผูกนะคะ ใส่เข้ายัดเข้าไปในหลอดค่ะ แล้วก็ทำการแม็กให้มันไม่เลื่อนไปไหนค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะได้หลอดหน้าตาแบบนี้แล้วมันจะทำให้เรายัดเข้าไปในกางเกงง่ายมากขึ้นค่ะ มีใครเป็นบ้างเอ่ยที่กางเกงเนี่ยซิปแบบมันเสื่อมแล้วมันชอบหลุดหลุดหลุดเห็นกางเกงในอายอายอายประชาชนนะคะ แต่ว่าเจนมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่แบบ basic และแบบโอ้ยแบบ save the world มากเลยจะใช้นี่เลยค่ะ ห่วงพวงกุญแจนะคะ มาคล้องที่ตัวซิปของเรานะคะ รูดขึ้นและเอาห่วงเนี่ยไปแอบไว้ที่กระดุมค่ะ แล้วก็ปิดกระดุม แบบนี้นี่ก็ดูไม่ออกแล้วว่าเราเนี่ยแอบห่วงอันเนี้ยไว้ใต้กางเกงค่ะ ทีนี้นะคะซิปก็จะไม่หลุดร่วงไปไหนเลย นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทุกคนถามเจนมาเยอะมากนะคะ ว่าทำไมพี่เจนใส่เกาะอกยังไงให้เสื้อในไม่หลุด ใส่ยังไงไม่มีสายทำยังไงนะคะ วิธีที่แบบว่าโอ basic สุดๆ ไม่ต้องไปซื้อเสื้อในใหม่เลย คือการเอาสายเสื้อในเนี่ยมาคล้องใต้อกของเราแบบนี้ค่ะ สายเสื้อในของเรานะคะ ก็จะทำการรัดให้อกของเราเนี่ยไม่ตกลงมาค่ะ แค่นี้เนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาที่ basic ง่าย save the world ไม่ต้องไปหาซื้อเกาะอกให้มันแพงให้มันเปลืองเงินนะคะ ก็ basic สุดๆเลย life hack ต่อไปนี้ก็เป็นการ save the world อีกแล้วเวลาเราแขวนเสื้อผ้าเราในตู้เนี่ย เสื้อเนี่ยชอบหลุดชอบไหลชอบร่วงลงมาโอ้ยยุ่งยากนะคะ และเจนก็เพิ่งเห็นนะคะ ที่เขามีไม้แขวนเสื้อแบบกำมะหยี่ที่ออกมาขายเนี่ยที่มันจะทำให้ลังเสื้อของเราเนี่ยไม่ให้หลุดนะ แต่จะให้เรามาซื้อไม้แขวนเสื้ออันใหม่ทั้งบ้านเนี่ยก็เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้เจนก็เลยมี life hack ที่ basic สุดๆเลย คือการใช้นี่เลยค่ะ หนังยางนะคะเจนก็จะเอาหนังยางนะคะ มาคล้องที่ไม้แขวนเสื้อ แบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็สามารถแขวนเสื้อของเราได้ตามปกติแล้วค่ะ และมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเสื้อของเราเนี่ยจะไม่มีการไหลลื่นหลุดไปไหนค่ะ มีใครเป็นไหมเอ่ย เวลาซื้อรองเท้ามานะคะ ชอบไม่พอดีชอบคับเกินแล้วต้องมานั่งใส่ทรมานให้มันขยายขยาย โอ้โห กว่าจะขยายนี่เท้านี่คงถูกรองเท้ากินไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะมี life hack ที่สามารถช่วยได้ค่ะ สิ่งที่จะทำนะคะก็คือเอาถุงพลาสติกมาสองใบแบบนี้นะคะ เอามาสอดในรองเท้าของเราค่ะ และก็เอาน้ำนะคะ เทลงไปปิดถุงพลาสติกด้วยหนังยางค่ะ และทีนี้นะคะเจนก็จะเอารองเท้าเนี่ยไปใส่ในตู้เย็นค่ะ เจนก็จะแช่รองเท้านี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ทีนี้นะคะก็เอารองเท้าออกมา แล้วมันก็จะขยายมากขึ้น ทีนี้เนี่ยใส่เดินไปไหนก็ไม่ถูกรองเท้ากัดแล้วค่ะ ก็หวังว่า life hack ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ ถ้าอยากให้เจนทำอีกค่ะ และถ้าเกิดใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย